สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านพงเจริญเจ๊จุ๋มนะคะ จะมาแนะนำตัวนี้ให้ดูนะ เมื่อวานมุงลวดใช่ไหม วันนี้เตสายสลิงผ้าม่านนะจ๊ะยังมีขายอยู่นะคุณมีทั้งหมด6สีด้วยกันนะคะม่วงคำน้ำเงินเขียวเหลืองนี่นะ อันนี้ข้างในจะเป็นสปริงนะคะแต่ว่ารุ่นใหม่เนี่ยมองเห็นไหมอะ รุ่นใหม่มันจะ ไม่ยืดแล้วนะเนี่ยมันดึงยืดไม่ได้นะต้องวัดมาเป๊ะๆนะคะอันนี้เห็นไหม จะเป็นเกลียวนะคะอันนี้ ของผ้าม่านนะแบบว่าเราเย็บผ้าบางๆมาแล้วก็ใส่หัวใส่ท้ายอะนะคุณเคยเห็นใช่ไหม คนก็ยังใช้กันอยู่ตอนนี้ตัวนี้จะเป็นเกลียวนะคะเราก็หมุนเข้าไปค่ะ เห็นไหมเนี่ยเราก็ไปเกี่ยวปุ๊บ กับผ้าม่านที่เราเย็บมานะจะเป็นผ้าสองชิ้นจะใส่บนอันล่างอันหรือว่าจะถ่วงโซ่ไว้ข้างล่างก็ได้ สนใจก็มาดูสินค้าได้ที่ร้านพงเจริญเจ๊จุ๋มนะคะเราขายกันเป็นเม็ดๆนะคะแบบนี้เรามีรุ่นห่วงก็มี แล้วก็รุ่นตะขอก็มีค่ะโอ้ยพี่เป้เราน่ารัก นี่เห็นไหมคะพี่เราพี่ชายเรา นี่ค่ะ นี่ไงพี่เขาซื้อหูมาฝากหนู น่ารักที่สุด อ่ะเดี๋ยวเราจะวัดอันนี้6 เมตรนะคะ6 เมตรด้วยกันค่ะสลิงเนี่ยดึงไม่ได้นะต้องวัดมาพอดี หรือไม่งั้นเราวัดมาแล้วมีเครื่องตัดก็โออยู่2เนี่ยอันเนี้ย3 4 5 6นี่นะคะเวลาเราตัดนะเราจะใช้นิ้วตัด นี่คุณ นี่เห็นไหมคะต้องเอากรรไกรคมตัดนะไม่งั้นนะหัวตรงนี้มันจะยู่ยี่แล้วมันจะไปใส่กับน็อตเราไม่ได้นะ สนใจก็มาดูสินค้าได้ที่ร้านพงเจริญเจ๊จุ๋มนะจ๊ะขอบคุณค่ะ